ฮัลโหลสวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราภาษาเรามา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่เกม Mega Monster นะผมหรือคือคือมันเล่นสนุกอะเออ <laughs> ก็เลยอยากลองมาอัดดูครับผม ซึ่ง ไอ ดี ผมก็ไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่แล้ววันนี้เราจะมาสุ่มน้องมาชาโดกันครับผมว้าว เป็นอะไรวะเป็นตู้การันตีนะผมสองหมื่นเพชรจากการันตี ซีการ์ดร่างอะไรวะ complete หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยหนึ่งตัวหรือว่าจะเลือกมาชาโดก็ได้ให้เลือกได้เลยนะผม ตอนนี้ผมก็ดองเพชรไว้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน เอ้ย สองหมื่นสี่ร้อย ครับผมตัวเออประมาณเนี้ยทุกคนอันนี้คือทีมหลักของผม โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าซึ่งตอนนี้ผมมีน้องมาชาโดอยู่หนึ่งตัวครับผม อีแต่ว่าตอนนี้น้องมีดาวแค่สี่ดาวโอ้ยเน่าเหลือเกิน ซึ่งพอไปดู meta มาแล้วเนี่ยน้องมาชาโดคือติด tier S ตลอดเลยครับผมไม่เคยตกเลยนะเดี๋ยวไปดู top เซิร์ฟกันครับผมว่ามีใครใช้มาชาโดบ้างไหมอ่า top หนึ่งใช้ครับผม top สองใช้ top สามไม่ใช้ครับผม top สี่ใช้ แล้วก็อะไรกัน top เจ็ดใช้ top แปด top เก้าโอ้โห top สิบเอ็ดโอ้โหใช้เยอะมากครับผม แล้วก็ไอ้ตู้นะมีโอกาสได้เซอร์เดอาร์ด้วยครับผมตัวที่แบบ meta เหมือนกันครับผมแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับผม ไปเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม สิบ roll แรกกดไป คุณจะใช้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเพชรเพื่อสุ่มสิบครั้งไหม สุ่มไปเลยโอ้ โอ้ยซึ่งถ้าเกิดสุ่มสิบครั้งเราจะได้ประมาณหนึ่งตัวครับผมการันตีได้หนึ่งตัวระดับ S เราได้ มา roll ที่สองโอ้โหคราวนี้ไม่มีกดยืนยันด้วยได้ได้อะไรวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน เอ้ยได้เป็นน้องดอกไม้อะไรสักอย่างในเจนหกลืมชื่อไปแล้ว โอ้ไป roll ที่สาม ขอตัวดีๆหน่อยได้ไหมโอ้โหซูแบ็กตึงๆเลยครับพี่ ได้ไป roll ที่ เท่าไหร่วะ <laughs> สี่ปะเออสี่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 
ไปก่อนเลย
เฮ้ยได้ไฟเยอร์ได้ไฟเยอร์ก็พอเอาไปเล่นได้นิดนึงครับผมได้ไฟเยอร์มาแล้ว โอ้โห roll ที่ห้าจัดไป ผมไม่ค่อยรู้ว่าหนูเมลกอนทำอะไรได้อะ โอเคแต่ก็เอาเก็บมาไว้ก่อน เผื่อไปใช้อย่างอื่นได้ใกล้จะได้การันตีแล้วอย่าเพิ่งการันตีได้ไหมขอมาสักตัวหนึ่งแล้วค่อยการันตีได้ไหม ได้ไหม ตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหไอคีสาวเจนสาม ว้าไอสรัชครับผม เกลือเหลือเกินเลย ขออะไรก็ได้ที่มันพอเล่นได้อะโยงกิรัตอย่างเงี้ยโอ้ย ลาติองลาติอาร์ตก็พอไหวนะพี่ทำไมได้แต่ตัวอะไรก็ไหวรู้ได้แต่ตัวกีกี้ไป ชิโบริโอ้ย starter พืชเจนสาม roll ที่เท่าไหร่วะ อันนี้เจ็ดหรือแปดวะ ไม่ได้นับว่ากดกดไปเลยนะ กระเป๋าเต็มอ้าว ต่อไป ยิงไอ้การันตีหรือยังยังไม่การันตีเหรอเฮ้ยการันตีแล้วการันตีแล้ว โอ้ได้เพนกวินมาหนึ่งตัวแล้วก็เลือกได้แล้วโอ้ยยันการันตีเลยไม่เคยได้ก่อนเลย แต่ซีการ์ดครับมันมันก็ไม่ได้ meta ขนาดนั้นนะซีการ์ดอะแต่มาชาโดนี่คือสุดยอดของตัว meta ครับผม มาผลสรุปของคลิปนี้เกลือแดกครับผม โอ้เหือไตจะพัง มามาชาโดลูก อัพดาวขึ้นเป็นสี่ดาวก็ยังดี อือ เอช พี เพิ่มขึ้นไป แต่น้องมาชาโดเราขึ้นสี่ดาวแล้วเย้ ดูท่า ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ช่องมาอย่ากดติดตาม and แชร์ด้วยนะผมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดแล้วครับผมโดยเฉยก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบาย เกลือทุกรอบเกลือทุกตู้ ถ้าตู้ไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมา สุ่มให้ดูแล้วกันเออ โอเคก็บ๊ายบายครับผมเออแล้วถ้าเกิดเผื่อใครอยากเล่นนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็ได้นะถ้าเกิดหาลิงก์เจอวงเล็บถ้าหาลิงก์เจอนะผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดคลิป คือผมเพิ่งสังเกตเว้ย คือ เรามีเศษแดงใช่ไหมเรามีสามสิบแล้วเราก็มีเศษมาชาโดอยู่สามสิบแปด เราก็สามารถอัพให้เป็นหกสิบแปดได้แล้วก็มันไม่พอใช่ไหมมันขาดอีกสิบสองนี่เราสามารถเอาเศษระดับ S มาแลกเป็นระดับ S พัดได้ ซึ่งเราก็แลกไปสิบสองอันเลยนี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาชาโดเราจะขึ้นเป็น อย่าบอกนะว่าจะขึ้นเป็น มาชาโด ห้าดาวโอ้ my god อลังการงานสร้างโอ้โหมาชาโดห้าดาวแล้วโอเคอันนี้ bye bye จริงๆแล้ว bye bye โอ้อัพ